ประสบการณ์ตรงครับผม นี่คือ iPhone สิบสี่ Pro นะครับ แบตมันลงเร็วมากเลย วันก่อนนะครับ ทีนี้ก็เลยมาจำลองเหตุการณ์ให้ติดตามกันนะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิริโชคนะครับ นายหมอคอมก็เป็นคนตาบอดเหมือนกัน เออชาร์จแบตจนเต็มแล้ว ใช้งานได้ไม่เท่าไหร่ ชั่วโมง สองชั่วโมง แบตลง เอาลงเอา เพราะเหตุอะไรครับ เพราะความไม่รู้ตัวครับผม ผม อ่า เดี๋ยวผมหันด้านหลังของ iPhone สิบสี่ Pro ปึ้ง เปิดไฟฉายทิ้งไว้ครับผม อืม โอ้โห เปิดทิ้งไว้ไม่รู้ตัวเลย คือ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คือในหน้าจอล็อกเนี่ย อืม เนี่ย อ่ะ
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที
ด้านล่างมันจะมี
กล้องปุ่มไฟฉายเปิดปุ่ม
อ่า เนี่ย ไฟฉายให้สวิตช์เปิดปิดได้ในหน้าจอล็อกเนี่ย อืม หลายคนก็บอกเอาออกได้ไหม ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ใครรู้วิธีการเอาออกแบบ แบบที่ไม่ได้ทำอะไรผิดปกตินะ อ่า ก็ เออ เนี่ย ก็ต้องหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที
อ่า เดี๋ยวนะ
กล้องปุ่มไฟฉายเปิดปุ่ม
วุ๊บ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้
ไฟฉายปิด
ปิดนะครับ ตอนนี้ไฟฉายก็ปิดไปแล้ว ก็เอาประสบการณ์มาบอกเล่า เก้าสิบ ให้ฟังกัน คือในหน้าจอล็อกของ iPhone สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ซีรีส์นะครับผม อ่า อัปเดตเป็น iOS สิบห้า สิบหก เนี่ย ด้านล่างก็จะมีปุ่มกล้อง อ่า ปึ๊บ
สิบห้านาฬิกาสิบกล้องปุ่ม
อ่า ปุ่มกล้อง แล้วก็มี
สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีกล้องปุ่มไฟฉายปิดปุ่ม
กล้องแล้วก็ ไฟฉายนะครับผม ซึ่งในบางครั้งเราอาจจะ
แสดงการแจ้งเตือนปุ่ม
อันนี้ผมใช้งาน voice over เนาะ ก็เพื่อนๆคนตาบอดก็ใช้งานแบบผม คืออาจจะไปโดน
ไฟฉายปิดปุ่มไฟฉายเปิด
เนี่ย เปิดโดยไม่รู้ตัว แล้วก็อาจจะปลดล็อกใช้งาน หรือก็ล็อกหน้าจอไป อ่า อย่างเงี้ย
ไฟฉายเปิดอยู่
แล้วอันเนี้ยผมตั้งค่าไว้นะครับ นี่เคยทำสื่อไปแล้วว่าให้เตือนว่าไฟฉายเปิดอยู่อย่างเงี้ย แต่เขาก็จะเตือนในการแจ้งเตือนครั้งเดียวเนี่ย อ๋อ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งใจฟังเนี่ย ตอนอยู่ข้างนอกเนี่ย ก็เปิดอย่างนี้ทิ้งไว้ทั้งวันกันเลยนะ เราก็อย่าลืมแตะที่บนหน้าจอแล้วมาที่ด้านล่างสุดเนี่ยก็มีกล้องปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที กล้องปุ่ม ไฟฉายเปิดปุ่ม
ไฟฉายเปิดก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้
ไฟฉายปิด
ถ้าใครรู้สึกว่าแบตเร็วลงเร็วนะครับสำหรับ iPhone สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดนะ เปิดไฟฉายไว้หรือเปล่า ลองดูนะครับว่าเป็นแบบผมหรือเปล่า ผมเป็นไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ย เปิดไฟฉายทิ้งไว้ อ่ะ ลาไปก่อนแล้วครับกับนายหมอคอมซีโชคจะบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ปิดไฟฉายกันด้วยนะ สวัสดีครับผม